สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่กับเคส
อ่าเป็นรีวิวครับมา
คนไข้ที่ Dreamclinic อีกแล้ว แล้วก็เป็น real review เนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้ำนะคะ ก็ตอนนี้อ่าเป็น บี เอ อยู่ค่ะที่อ่า Sephora นะคะ
อืม
แล้วก็มาทำเสริมหน้าอกกับคุณหมอค่ะ เป็นอ่าซิลิโคน Motiva ไซส์ สี่ร้อยห้าสิบ ไป
อืม ตอนนี้ครบเท่าไหร่แล้วเอ่ย
สองเดือนค่ะ
สองเดือนกว่าแล้วเนาะอื
ค่ะอ่า
ม ก็จะบอกเลยว่าวันนี้ประเด็นที่เราอยากคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าคุณอ้ำเองก็ศึกษาเรื่องการเสริมหน้าอกมานานใช่ไหมประมาณกี่ปีเอ่ย
ใช่ค่ะ จริงๆดูตั้งแต่แบบ ตั้งแต่โอ้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็คือดูมาแต่ว่าเริ่มมาจริงจังก็แบบใกล้ๆตอนจะทำเนี่ยประมาณแบบปีกว่าที่แบบเริ่มหาข้อมูลเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เราเบื้องต้นเลยเราหาข้อมูลจากใครอะคะ
หาจากแบบเอ่อเพื่อนแล้วก็มีรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีรุ่นพี่ที่แบบรู้จักก็ไปทำมาอะไรเงี้ยเราก็แบบชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบไปขอจับแล้วก็ถามทำที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็ดูก็จะมีแบบหลายหมออะไรเงี้ยค่ะแล้ว
อื
ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น
ก็เก็บเก็บเก็บ
ม
พี่สาวสองด้วยกันเนี่ยแหละใช่ไหมครับ
มา ใช่รุ่นพี่ค่ะ
อื
อืม
ม ซึ่งมีได้รุ่นได้ยินรุ่นพี่ทำที่ Dreamclinic มาบ้างไหมหรืออะไร
รุ่นพี่ไม่มีที่ทำที่ Dreamclinic เลย
อ่า ถือว่าเรานี่ ฟันมาคนแรก
ใช่
อ๋ออ่ะแล้วยังไงมาเจอที่
อืม
Dreamclinic ได้ครับหาข้อมูลยังไงอ่ะ
ก็จริงๆเหมือนแบบเราก็ดูอะไรเงี้ยดูคลิปแล้วก็เหมือนแบบไปเจออันนึงเป็นคลิปของน้องเปปเปอร์อะไรเงี้ยใน
อืม
YouTube อะไรเงี้ยค่ะแล้วมันแบบ เออเราก็แบบเอ้ยสนใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าดูของคุณหมออะไรเงี้ยที่ Dreamclinic ใช่ไหมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแบบในในเพจในเอ่อ Facebook ใน ไอ จี อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเห็นเคสเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบค่อนข้างชอบทรงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ
มีโอกาสเข้ามาปรึกษาคุณหมอ
คือมาทัชใจเรื่องทรงหน้าอกเหรอคะ หรือว่ายังไง
ด้วยนิดนึงแล้วก็แบบว่าดูแบบเทคนิคอะไรเงี้ยคือที่ตัดสินใจเลยเพราะว่าแบบ แผลด้วยเห็นว่าทำแบบอ่าใต้ราวนมแล้วก็แบบว่าแผลค่อนข้างเล็กแล้วก็แบบ
อืม อืม
รู้สึกว่าแผลเป็นน้อยมากอะไรเงี้ย
เราดูทรงอะไรมา
ดูเป็นเอ่อทรงกลมไว้ค่ะตอนแรกยังไม่ดู Motiva มาดูเป็น
เมนเทอร์ อ่า
Mentor กับ Motiva
อ่าเพราะยังไม่
เออดูเป็นสองรุ่น
อืม
แน่ใจใช่ไหมเพราะว่าคุณรุ่นพี่ทั้งหลายที่ทำมาก็เป็นล้วนแต่
นี้ยังไม่แน่ใจ ก็เป็นเมน
Mentor เพราะว่าอันนั้น่เป็นแบบรุ่นเก่าไงเ
ใช
อืม
ขาก็ทำ Mentor ทำ Allergan อะไรกันเยอะแยะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อื
อืม
มเก่าในที่นี้คือประมาณกี่ปีคุณหมอแล้วก็
อืม ก็คือเป็น Motiva มันเข้ามาในประเทศไทยประมาณสักปีครึ่งอะครับ
อื
อาเพราะฉะนั้นเก่ากว่านั้นก็ต้องเป็น Mentor อะไรแกนอา
ม ก็ต้องเป็น Mentor อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออแต่ไม่ได้แก่ถึงขนาดแบบอื
ใช่ <chuckles>
มอะไรขนาด
อ
ใช่
นั้นเนาะก็คือเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอยู่ในช่วงนั้นกับเปรียบเทียบของปัจจุบัน
า
ใช
ล่าสุดใช่ไหมคะแล้วในวันที่ปรึกษาเนี่ยเรามีคุยอะไรกับคุณหมอกังวลหรือยังไงกับเรื่อง
่ ก็มี
เคสเราจะยากไหมนะหรือจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี เอ่อ สอบถามแล้วก็แบบว่าขอแบบดูซิลิโคน อะไรเงี้ยค่ะ ว่าแบบ Mentor กับ Motiva ต่างกันยังไง คุณหมอก็แนะนำ อะไรเงี้ย แล้วก็แบบอยากได้เป็นแบบไหน อะไรเงี้ย แต่แบบในใจเวลาทำก็เลยแบบอยากทำแบบทำครั้งเดียว อะไรเงี้ย ทำดีที่สุดไปเลย ก็เลยแบบในใจก็เลยแอบเอน
อืม
ๆ ไป Motiva อะไรเงี้ยค่ะ
อื
ใช่ นี่คือแบบอยากได้ของดี
ม
แล้วก็อยู่ได้นาน ๆ ครับอา
อื
เพราะว่าก็รู้อยู่เนาะว่า
ม
Motiva ก็มันจะป้องกันพังผืด ใช่ไหมครับ
ใช
เพราะว่าฟังไลฟ์มาก็จะรู้แล้วแหละว่า
่
ซิลิโคน Motiva มันโอกาสเกิดพังผืดมันน้อยกว่า มันก็จะอยู่ได้นานกว่า
ค่ะ
อายุการใช้งานก็จะนานกว่า เงี้ยนะครับ
อืมแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำ
ค่ะ
Mentor ก็ไม่ดี
ใช่ อืมแล้วก็
อืมก็ยังไม่ได้มีรุ่นพี่สาวสองคนไหนตายเพราะทำ
เออ
ยัง
Mentor อะไรอย่างนี้
ก็แบบก็สวยก็นิ่มอยู่อะไรเงี้ย
เออ อา
อืมแต่ว่าเราก็คือใจเราไปเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่
ๆ
ใช่ แล้วก็แบบอย่างที่คุณหมอบอกด้วยแบบลดแบบในระยะยาวการเกิดผังผืด
มีของที่ดีกว่า อ่าฮะ
อะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเรามันจะต่อต้านอะไรหรือเปล่า
อื
อะไรเงี้ยค่ะ
อา
ม แล้วเทคนิคล่ะคะเราซีเรียสไหมว่าแบบที่ได้ฟังมาแบบต้องเหนือกล้ามเนื้อเท่านั้นนะหรือเป็นสาวสองฉันต้องทำใต้กล้ามเนื้อเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำใต้กล้ามเนื้อใช่เพราะสาวสองก็ได้ยินกันมาว่า เขาจะแนะนำว่าทำใต้กล้ามเนื้อ
ทำใต้กราม
อา ทำ ทำ สาวสองต้องทำใต้กล้ามเนื้อ ทุกคนจริงหรือเปล่า ความเชื่อผิด ๆ หรือเปล่าเนาะ อันเนี้ยสำคัญเลยแหละ เพราะหมอก็จะบอกว่า สาวสองจริง ๆ ไม่จำเป็นนะต้องทำใต้กล้ามเนื้อนะครับ จริง ๆ แล้วโครงสร้างของหน้าอกของกระดูกผู้ชายเนี่ย หัวนมมันจะอยู่ข้างกว่าผู้หญิงอะครับ ของสาวสองเนี่ยนมจะห่างอยู่แล้วอะครับ ถ้าทำใต้กล้ามเนื้อบางทีนมจะยิ่งห่างอะครับ
อืม อืม
เออ คล้าย ๆ กับเรียกว่าอกไก่นั่นแหละครับ คือกระดูกหน้าอกตรงกลางมันจะกว้างอะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าบางคนกว้างน้อย บางคนกว้างมาก ถ้ายิ่งกว้างมากเนี่ยหมอก็แนะนำว่าจริง ๆ ทำเหนือกล้ามเนื้อได้จะดี แต่ครับว่าบางคนผอมมาก
อือหือ
หมอต้องมาวัดเนื้อก่อนนะ ถ้าผอมมากเนื้อมันไม่พอเนี่ย ทำเหนือกล้ามเนื้อมันก็จะกลายเป็นบล็อกขึ้นมาเลย
อืม
เราก็ต้องทำใต้กล้ามเนื้อแต่ยอมให้นมมันห่าง
อืม
อ่า เพราะว่าปัญหาคือทำใต้กล้ามเนื้อแล้วนมห่างเนี่ยเจอเยอะมากนะครับ
คุณอ้ำเคยเจอไหมเพื่อนๆที่ทำมาแล้วส่วนมากกลมๆหรือว่าแบบนมห่างๆไม่ค่อยชิด
ก็มีก็มีแบบบางคนก็ ก็ห่าง ห่างกว่าที่เราทำมา อะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นกลม
อืม
ๆ หน่อย อะไรเงี้ย
แต่เราเข้าใจไหมว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นหรือว่าก็ยอมรับได้มีนมก็คือจบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบหมายถึงว่าก็ดูแต่เออก็แบบก็ทรงก็ดูสวยนะแต่บางคนก็แบบเออมันยังไม่ไม่ได้นิ่มมากหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเป็นบล็อกๆหน่อยอะไรเงี้ย
อื ม
อืม
อืมซึ่งจริงๆแล้วมันมี
ส่วนใหญ่ก็คือเนื้อครับเนื้อเดิมถ้ามีเยอะมันก็จะดูเหมือนได้เปรียบอะ
อ่า
ถ้าได้นมนิ่มดูขอบโดขอบเป็นธรรมชาติเนี่ยคือคนที่มีเนื้ออยู่เนี่ยคืออ้วนนิดนึงอ่ะมีเนื้อนิดนึงเนี่ยืยังไงก็ได้เปรียบดูธรรมชาติถ่ายรูปยังไงก็ดูชิดดูสวยกว่า
อืม อ ม ค่ะ
คนที่ผอม
อือฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่คนบอกว่าผอมมากแล้วจะให้แบบธรรมชาติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะยากมากเที่ยบกับคนที่มีเนื้อนิดนึงเนาะเพราะว่าคุณอ้ำก็มีมีเนื้อหน่อยเนาะไอ้
ใช
เนี่ย
น้ำหนักก็เยอะหน่อยอ่า
เยอะอยู่
ใช
เป็นบี
่
เอ็ม ไอ คือยี่สิบเจ็ดอ่ะก็คือจะมีเนื้อวัดความเนื้อความหนาตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะพอเนื้อเยอะเนี่ยหมอก็สามารถทำเหนือกล้ามเนื้อได้
อืม อือหือ อ่า
เพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องอกไก่ที่มีอยู่นิดๆน่ะได้เออแก้ปัญหานมห่างได้
ค่ะ งั้นขอดูนมสี่สิบห้า
แต่ถ้าหมอกลับไปทำใต้กล้ามเนื้อนมก็จะห่างอะเนาะหมอก็ไม่ไม่สวยแน่เพราะฉะนั้นสรุปคือสาวสองไม่จำเป็นนะครับต้องทำใต้กล้ามเนื้อ
อืม อ่า
ทำเหนือกล้ามเนื้อก็ได้แต่ถ้าเนื้อไม่พอเราก็เติมไขมันได้เป็นแบบไฮบริดเสริมเสริมหน้าอก่แบบทั้งซิลิโคนและไขมันตัวเองแบบไฮบริดเนาะไม่ใช่ไขมันตัวเองอย่างเดียวนี่สำหรับสาวสองคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีที่ใช้เลยเพราะว่า
ได้ อืม ใช ใช่ อืม
สาวสองเราต้องใส่ค่อนข้างเยอะ
ได้
อืมไขมันตัวเองห้ามทำเด็ดขาดอันนี้บอกว่าอันตราย
ดังนั้น อืม
อันตรายแบบ
สุด
อ่าใช่มันถึงอาจจะถึงแหว่งถึงเป็นก้อนหรือว่าอักเสบ
ๆค่ะ ได้
ตัดนมทิ้งกันได้เลยนะ
อย่างของคุณอ้ามอ่ะโชคดีที่มีเนื้อก็ทำเหนือกล้ามเนื้อได้
กล้ามเนื้อได้อ่าโดยที่ไม่ต้องฉีดไขมันด้วยอ่าก็ยังดูสวยแล้วก็ชิดเหมือนนมจริง่เลยเหมือนธรรมชาติมากอันเนี้ย
อืมแต่อย่างบางคน อืม ใช อืมซึ่งพอเราทำไปแล้วสองเดือนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างมันเข้าที่ไวมันหายไวจริงไหมหรือแผลมันดีจริงไหม
คือต้องบอกก่อนเลยว่าคือที่ทำงานตกใจมากเพราะว่าแบบว่าทำเราทำนมไปใช่ไหมก็พักฟื้นประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะพอกลับไปทำงานอะคือแบบที่ทำงานตกใจมากว่าไม่เป็นไรเลยเหรออะไรเงี้ยคือเดินเหินได้ปกติเลยที่โอเคมากก็คือแบบเราไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าแบบอะไรเลยแล้วก็แผลมันก็เออเขาเรียกว่าไงอะหน้าอกมันจะมีความบวมนิดๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามันก็จะค่อยๆลดบวมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมอะไรเงี้ยคือไม่เจ็บเลยเพื่อนที่
อือหือ อืม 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 การใส่สายเดรนอะไรก็ไม่ได้เจ็บหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันจะมีแบบปัญหาในแบบอุบเวลาเข้าห้องน้ำเข้าอะไรเงี้ยจะแบบนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะพอถอดแล้วก็คือโอเคไปทำงานแบบเพื่อนๆแบบก็แบบทักว่าแบบคือฟื้นตัวไวมากเหมือนแบบคนไม่ได้ไปทำนมมาอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อ่า อื ม
ร่างกายค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
เพื่อนๆก็ขอดูอะไรเงี้ยก็คือแบบทรงสวยมีแต่คนชมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างเรื่องแผลอย่างเงี้ยค่ะ เออเราบอกว่าเราดูมาว่าที่นี่รีวิวเป็นแผลสวยแล้วแผลของตัวเองเราเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถ้านับช่วงเวลาตอนนี้สองเดือนก็ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าแบบที่เราดูมาอะไรเงี้ยก็แบบหกเดือนปีหนึ่งกว่าที่มันจะแบบสนิทไปเลยที่แบบเป็นแผลเล็กๆแบบเป็นแผลกรีดเลยแต่ของเราก็คือแบบ
อืม อืม
คือค่อนข้างสวยแผลเล็กไม่ไม่นูนเลย
อ่ะงั้นมีคำถามหนึ่งที่แบบ <tsk> มันติดค้างอยู่ในใจมากปกติสาวสองอ่ะเขาชอบแบบ ขอใต้รักแร้เพราะว่าไม่อยากโป๊ะตรงเนี้ย
อืม
แต่ทำไมของคุณอ้ามถึงตัดสินใจว่าขอแบบใต้ราวนมดีกว่าอะไรเงี้ยเราศึกษามาไหม
นิดนึงแต่ว่าแบบส่วนตัวชอบแผลใต้ราวนมอยู่แล้วเพราะว่าดูจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ทำมาก็มีทั้ง เอ่อใต้รักแร้แล้วก็มีทั้งแบบเอ่อใต้ราวนมอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเวลาแบบเผื่อเวลาถ้าเราใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเรายกแขนอะไรเงี้ยอาจจะมีความไม่มั่นใจเองอะไรเงี้ยแบบมีความแบบเป็นแผลอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแผลตรงนี้แผลมันเล็กกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราไม่ได้แบบยกแขนอะไรก็จะไม่ค่อยมีคนเห็น
อืม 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 แสดงว่ามีเพื่อนที่ทำแผลรักแร้มาและเห็นชัดใช่ไหมคะ
มีด้วยค่ะ
คือมันนูนเหรอ
บางคนมีมีทั้งแบบ เป็นแผล แบบเห็นชัดแล้วก็เห็นไม่ชัดอะไรเงี้ยอืม
อืมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการเลือกตำแหน่งแผลก็เคยมีที่คุณหมอไลฟ์ไปด้วยเนาะ
ใช่ครับอา
อืมเป็นในรายการหมอสันขอเล่าว่าจริงๆเรื่องแผลตำแหน่งการใส่ซิลิโคนเนี่ยนอกจาก ความสวยงามแล้วมันยังมีเรื่องของอายุการใช้งานด้วยใช่ไหมคะ
คือแผลที่รักแร้เนี่ยมันจะควบคุมตำแหน่งหัวนมไม่ได้ครับหลายๆคนเลยเนี่ยทำแล้วเนี่ยหัวนมบางคนก็จะขึ้นลงชี้ไม่เท่ากัน
อืม อือหือ
ฐานข้างข้างล่างเนี่ยจะไม่เท่ากันมันจะควบคุมไม่ได้เลยทางรักแร้เนาะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือระยะยาวระยะยาวเนี่ยมัน ซิลิโคนน่ะมีน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นมันจะถ่วงลงมาข้างล่างแล้วมันจะตกลงมาเรื่อยๆพอตกมันก็จะเหมือนห้อยห้อยห้อยย้อยเหมือนหย่อนไปเรื่อยๆเลยถ้าทางด้านล่างเนี่ยนอกจากหายไวแล้วแผลมันมันก็จะมีการที่
อือหือ
มีการเย็บล็อกไว้อะซิลิโคนจะไม่ไปไหนก็จะอยู่ตรงนี้
อืม อืม
อ่าที่ทางรักแร้ถ้ายิ่งตัวใหญ่เนาะเนื้อเยอะเนี่ยทำใหญ่เกินสักสามถึงสี่ร้อย
อืม
cc เนี่ยมันมีโอกาสไหลลงง่าย
อืมอืม ค่ะ
สักบางคนนี่ถ้าเนื้อหลวมเนี่ยสัก สามสี่ ปีเนี่ยลงมากองแล้วต้องมาเย็บใหม่แล้วต้องเป็นปัญหาอีกเนาะทรงก็จะไม่สวยซึ่งก็จะหล่นไม่เท่ากันก็จะบิดก็จะเบี้ยวไปนะครับหมอก็เลยแนะนำว่าทั้งถ้าจะทำทางข้างใต้เนี่ย
อืม ใช่ อืม อืม อืมอืม
ดีที่สุดหายไวสุด
สรุปสั้นๆได้
ตำแหน่งมันจะดีที่สุดเลยอืม
อืมแล้วก็ใครอยากดูเต็มๆเดี๋ยวไปดูใน
ดูในคลิปเลยเนาะเรื่องว่าตำแหน่งแผลตรงไหนดีที่สุดนะ
อืมในคลิป ใช่ก็ถือว่าเราก็ศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วก็แผลก็เล็กจริงแล้วก็นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราพักฟื้นไว เพราะว่าบางคนทำรักแร้ก็คือหิ้วปีกอ่ย่างนี้เลยใช่ไหมเคยเห็นสมัยก่อน
ใช ใช่ๆเพราะว่าแบบพี่ พี่ที่ทำงาน อะไรงี้ค่ะ ก็แบบว่ามีพี่ที่ทำงานอีกคนหนึ่งที่เขาทำ อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนภาพจำว่าแบบเขาจะแบบค่อนข้างแบบหายช้า อะไรเงี้ย เวลาแบบ
อืม
พักฟื้นเนี่ย มัน แล้วก็จะมาแบบเจ็บออด ๆ แอด ๆ หน่อย แต่เราแบบค่อนข้างแบบ คือถือว่าดีเลยอะ หมายถึงแบบว่า
อืม
ทำงานได้ปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าถ้ารักแร้มันก็คือจะมีการแทงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคุณหมอส่วนเข้าไปเยอะเหรอเซาะไปเยอะ
เออ มัน มันต้องตัดเยอะ ต้องตัดกล้ามเนื้อมายาว
อืม
อย่างเงี้ยนะครับตัดแล้วก็มองไม่เห็นด้วยต้องยืดกล้ามเนื้อก็ยืดไม่ได้
อืม ปวดร้าว
อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้มันใส่ปุ๊บก็ตรงนั้นเลยอะ
ใช่
มันก็ไม่ต้องไปตัดเลาะกล้ามเนื้อเยอะนะครับ
อืม ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยแผลดูแลง่ายด้วย
แต่ว่าตรงนี้ก็สำคัญอีกอันหนึ่ง ก็คือมันต้องส่อง ส่องมีไฟส่องกล้องอะซึ่งของจีนก็จะต่างกันกับที่อื่นที่บางทีเขาก็ลงข้างล่างเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าบางทีเขาก็เลาะไปโดยที่ไม่ได้ส่องกล้อง ไม่ได้มีเครื่องมือที่จะส่องให้มันดูแผลเล็กอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีการส่องกล้อง
อืม
แล้วก็ใส่สายระบายเลือดเนี่ยมันช่วยครับ
อื
ทำให้แผลเล็กแล้วก็หายไวขึ้นด้วยนะครับ
ม อ่าแล้วเคยเจอแบบตำแหน่งแผลที่แบบว่ามันไม่อยู่ตรงกับพอดีรอยพับไหมคะอย่างของคุณอ้ำนี่คือพอดีกับรอยพับไหมใช่ไหม
อืม
พอดีเลยค่ะ
เคยเจอของเพื่อนที่มันแบบสูงกว่าหรือต่ำกว่าเยอะไหม
ไม่ค่อย เพราะส่วนใหญ่ที่ทำอะจะเป็นใต้รักแร้มากกว่าใต้ราวนมน้อย
อืมแต่ว่าถ้าเย็บไม่ดีเนี่ยใต้ใต้
อืม ใต้ ใต้รักแร้ ใต้ราวนมเนี่ย อย่างนี้แต่
ก็จะมีเนาะอย่างเคสบางคนที่มาแก้อย่างเงี้ย
อา
อืมก็จะยากไปอีกเพราะแบบว่า
อืม
บางคนโอ้โหหมอไปเปิดแผลซะอยู่บริเวณบล็อกนมพอดีหรือบางคนก็ต่ำมากอะไรอย่างเงี้ย
ผิดตำแหน่ง หรือว่าไม่ได้ทำ
อื มอย่าง
เอ่อยืดกล้ามเนื้ออะไรให้ถูกต้องอะนะครับ
ใช่
อืม
อย่างเคสสาวสองเนี่ยจะพบกันมากเลยในบางทีที่แบบเหมือนเราจะต้อง save cost ในการทำอะไรสักอย่างใช่ไหมเราก็เอาที่ถูกไว้ก่อนหรืออะไรอย่างนี้ไว้ก่อนปัญหาแก้ตามมาเนี่ยคุณอ้ามคิดว่ายังไงบ้าง
อืม ก็จะ ถ้าแบบ เอ่อ ปัญหาแก้มันก็จะแบบยากกว่าเคสที่แบบทำใหม่ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็แบบมันจะเกิดปัญหาแบบยาวไปอีก เราจะยิ่งแก้ก็ยิ่งเพิ่มเงินเสียเยอะไปอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมเพราะว่าจริงๆอ่ะอาจจะบอกว่าเคสของคุณหมอที่เป็นเคสสาวสองเราพูดตามตรงเนาะบางคนที่เสริมมาผิดเทคนิคเกินสิบสิบปีอ่ะมาปรึกษาคุณหมอเยอะมาก
อืม
สิบสี่ปีสิบปีนมผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยมากมายคุณหมอก็จะมีวิธีการแก้แนะนำยังไงเป็นส่งท้ายคลิปนี้นิดนึงค่ะ
เออ เรื่องเสริมมาผิดเทคนิคเหรอ?
ไม่ใช่แล้วก็เรื่องที่แบบว่าบางคนที่เขาเป็นสาวสองแล้วเขาแบบบางทีหน้าอกเขามันผิดรูปไปแล้วหรือเขาเกิดปัญหาไปแล้วแต่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาแก้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากเนาะมันก็ต้องแก้ ซึ่งพวกแก้พวกนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มกว่า กว่า เพราะมันต้องเลาะพังผืดออกบางครั้ง
อืม
เป็นสาวสองเนื้อน้อยต้องเติมไขมันเข้าไปอีก ค่าใช้จ่ายมันก็แพงขึ้นไปอีก
อืม
เออเออ
ค่ะ
บางทีก็ถึง สองแสน เลยก็มีอะ เออ
อืม
บางคนก็ไม่มีงบอะ เลยว่าคิดว่าบางที
อืม
อืม แก้ตั้ง สองแสน กว่าจะดูดีกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
สู้แบบว่าบางครั้งเราก็ยอมเก็บตังค์สักนิดหนึ่ง ลเลือกซิลิโคน
อืม
เลือกหมอให้มันดีไปเลยเนี่ยจะ จะดีกว่า
อืม
เพราะว่าแก้เนี่ยบางครั้งใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยอะครับ แล้วหลาย
อืม
ๆ คนที่เข้ามาปรึกษาก็เหมือนไม่มีก็ต้องทนไป ซึ่ง อือ คิดว่าถ้าเราเลือกดีไว้ตั้งแต่แรก ยอมจ่ายอีกนิดหนึ่ง แล้วก็รอเก็บตังค์หน่อยนี่ หมอว่าอันนี้อาจจะดีกว่าเนาะ
อืมหรือว่าสำหรับใครที่มันพลาดไปแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องลองหาศึกษาข้อมูลที่แก้ดีๆใช่ไหม
อืม ก็ลอง ที่ใช่ ก็เข้ามาปรึกษากันได้ครับ
อืม เพราะว่าบางคนถ้าเกิดเป็นพังผืดแล้วก็ไปแก้โดยที่ไม่ดีก็เกิดพังผืดเหมือนเดิม
อืม
อืมก็จะไม่จบไม่สิ้น
ก็ได้ต้อง ใช่ เพราะบางคนก็ หมอบางคนก็แค่เปลี่ยนซิลิโคน ซึ่งมันไม่หายพังผืดก็ต้องเลาะพังผืดออก
อืม
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนซิลิโคนนะครับ
อืม อืม
อืม หรือเอาซิลิโคนถอดพัก แต่พักแล้วก็กลับมาใส่ที่เดิม มันก็จะเกิดเหมือนเดิมอีก
อืม
อามี
อืม
มีโดนหลอกมาก็มีครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากเตือนกันเอาไว้ในไลฟ์นี้เนาะเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับอ่า transgender หรือว่าสาวสองของเราอะไรเงี้ยงั้นให้คุณอ้ำฝากส่งท้ายละกันในเรื่องของความประทับใจหรืออะไรยังไงเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกที่
มี
Dreamclinic บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอ่ออยากฝากเพื่อนๆนะคะถ้ากำลังหาคลินิกหรือว่าแบบเอ่อที่คุณหมออะไรเงี้ยที่จะทำหน้าอกก็แนะนำเป็นคุณหมอทรงยศที่ Dreamclinic นะคะเพราะว่าค่อนข้างได้แบบทรงที่เราแบบโอเคเพราะว่าก่อนการจะทำเนี่ยก็จะมีการคุยปรึกษากับคุณหมอเอ่อหาวิธีทางคือหรือแบบ <tsk> เขาเรียกว่าไงหาจุดที่มันตรงกันว่าเราอยากได้แบบไหนแล้วคุณหมอแนะนำเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถเคลียร์ทุกปัญหาได้เลยว่า เอ่อสรีระแบบเราควรเสริมเทคนิคไหนแบบไหนขนาดไหนถึงจะเหมาะกับเราอยากได้เป็นแบบธรรมชาติหรือแบบอยากได้แบบพอดีตัวอะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้เลยก็แนะนำที่ Dreamclinic ค่ะประทับใจก็ทั้งทรงแล้วก็ทั้งแผลทุกอย่างเลย
อืมคุณหมอเหมือนมีอะไรอยากฝากไหมอ่ะ
อา ก็เอ่อ
อืม
ได้ลอง ต้องได้ลอง ที่สำคัญคือต้องได้ลอง ยิ่งสาวสองยิ่งต้องลองนะ
อืม
ไม่ จะไปบอกว่า สี่ร้อยห้าร้อย ถึงจะดีเนี่ย อย่า อย่าไปเชื่อคนอื่น เพราะว่าสาวสองเองก็มีตัวเล็ก
อืม
ตัวใหญ่
body ที่ไม่เหมือนกัน
เนื้อ ห เอ่อ หน้าอก ความนูนของกระดูกนี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละคนเนาะ
อืม
ไปฟังคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน นี่จะไปฟังรุ่นพี่ก็ไม่ได้
อืม
ยิ่งเรามีเนื้อเยอะ เรา บางคนก็ บางคน เทก ฮอร์โมน มีเนื้ออยู่แล้วเหมือนกัน
อืม
อา เพราะฉะนั้นบางทีใส่ มีสาวสองที่บอกว่าใหญ่ไปก็มีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าสาวสองทุกคนต้อง
อืม
สี่ร้อย หรือต้อง ห้าร้อย อะไรอย่างงี้นะครับเพราะฉะนั้นการได้ลองเอง
ใช่
ลองมา มาปรึกษากับที่ดรีมเนี่ย หมอจะให้ลองใส่ซิลิโคนแล้วดูเองด้วยตาของเราเองอะหน้ากระจกเลยว่าอันเนี้ยดีหรือยัง
อืม
หมอจะเพิ่มหรือจะลดอีกนิดหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ ขอ ขอฝากว่าต้องได้เห็นด้วยตาด้วยตัวเองนะครับ อย่าเชื่อหมอ
ใช่
อย่าแบบว่าหมอ บอกว่าดีที่สุดอันนี้เราต้องเราก็เชื่อตามแค่นี้ไม่พอนะครับยังไงต้องต้องเช็คต้องได้ลองเอง
อื ม ดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้
ไม่ได
ก็เสียสละเวลาเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้
้
ถ้าใครที่สนใจเนาะไม่ว่าจะเคสผู้หญิงหรือเคสสาวสองคุณหมอทำได้ทั้งหมดนะ แต่ว่าเพียงแต่อยากให้ลองวัดไซส์แล้วก็ได้ไซส์ที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆ เหมาะกับการทำงานของเรารูปแบบของการใช้ชีวิตของเรา มันจะได้สวยในระยะยาวเนาะและที่สำคัญก็คือมันปลอดภัยด้วย แล้วก็เข้ากับเรามากที่สุด โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณอ้ำมากเลยนะคะที่เสียสละเวลามาก็
ขอบคุณนะคะ
ติดตามทางเพจ
ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
เฟซบุ๊ก ยูทูบ ไอ จีนะแล้วก็
ใช่
ไลน์ นะครับติดตามได้ช่องทางหลากหลายนะครับ
อืมโอเค ค่ะ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ